สวัสดีครับ อยู่กับช่องอีสานบ้านนา เหมือนเดิมครับ เมื่อนี้ พาน้องกันมาเที่ยวครับ ฟาร์มแกะครับ ชีฟวิลล์ ชีฟวิลล์ครับ มาครับ ผมจะพาเขามาเบิ่ง ว่าเป็นจั่งใด นี่ครับ ว่าเป็นรูปแบบใด นี่ ก่อนเขาเขาต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อนครับ นี่ครับ เอาเพิ่นไปใส่ละ นี่ครับ โอ้ เข้าสวนนะครับ นี่ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบครับ ชีฟวิลล์ครับ ชีฟวิลล์ นี่ บรรยากาศครับ นี่ นี่ครับ นี่ บรรยากาศ อู้ แกะครับ แกะ ให้อาหารกระต่ายครับ กระต่ายครับ กระต่าย ให้อาหารกระต่าย นี่ น้อง กูให้วันเนี้ยลูกนี่กระต่ายนี่ เฮ้ย เต่าก็มีนั่น เต่าก็มีนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ โอ้ นี่ครับ เว้ย นี่ครับ โอ้ กระต่ายแบบหลายครับ กระต่ายแบบหลายครับ นี่ โอ้ นี่ครับ นี่ หนูก็จับให้มันติละลูกนี่ นี่ครับ นี่ บรรยากาศครับ อืม เหมือนเราบ่ลูก โอ้ นี่ครับ นี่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  จับได้ครับ จับได้ นี่นี่ โอ้ ครับ กระต่ายเต่าก็มีครับ เต่าครับ เต่า เต่าครับ ใส่ไม่พอน้ำเนี่ย นี่นะ
นี่เด็กกระต่ายนี่เอา
หนูขอกระต่าย
นี่กระต่ายไปให้มันนี่เร็ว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  กระต่ายครับ ให้กระต่ายครับ ให้กระต่าย เอาให้มันหมดไว้เถอะ
เอาก็มันหน่อย
บ่แม่นดอกบ่แม่นอันนี้ของไก่เบิ่งแล้ว
นี่ครับ หมดแล้วครับ
ถ่ายรูปกับมันไปพุ่น
นี่ครับ มาพี่ เอาคุ้มให้หนูไปทางพี่น้ำพี่
วันหมอ
เอาไปซื้อมาใหม่มาใหม่เอา
โอ้ ไปให้อันอื่นไปให้อันอื่น
อืม
ต้องเขานี่
จริงครับโอ้ บรรยากาศนี่ครับ ไกลๆครับ ใกล้ ใกล้เมืองอุบลนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ อู้ น่ารักมากเลยครับ มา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 นี่ นี่ นี่ครับ เอานี่ครับทางเข้าอุโมงค์เพิ่น อุโมงค์นะครับอุโมงค์กระต่าย กระต่ายน้อย พี่ ทางนี้ก็มีครับ นี่ พี่ครับ ลูกลูกลูก ทางนี้เป็นโซนนกครับ นก ทางนี้เป็นแกะครับอู้ ให้เบิ่งแกะครับเบิ่งแกะ ฟาร์มแกะครับ นี่ มีหลายอย่าง มีหลายอย่างนะครับ มีแกะด้วย นี่ครับ
ฮัลโหลครับ สั่งของเข้าไปในไลน์แล้วนะครับ
บรรยากาศแกะนะครับแกะน้อย นี่ครับนี่ อันนี้ก็ให้อาหาร ครับ ฮะเอามันกินที่เร็วๆเร็วๆๆนี่ ว่าได้กินกับหมูนี่ นี่นี่นี่เฮ้ย นี่นี่ นี่ครับเอาหญ้าให้มันกิน นี่
ไม่ออก
ให้มันที่ลูกๆน่ะมันแนมเอาคอออกมาอยู่นั่นน่ะ นี่ น้อยๆนี่ลูกนี่เอาเป็นหยังมันคล้ายหญ้าบ่ มันมาแล้วลูกคุณคุณ นี่ครับ หลายตัวอยู่นะครับ หลายตัวอยู่ครับนี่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 
เขาจะทายครีมมาให้อาหารนะ
ให้ที่ละลูก พูดมันขึ้นมาแล้วพูด เร็วๆให้มันกินดีๆนะดี
ปล่อยที่เราว่าเวลามันกินปล่อยมันจะกินบ่บานมือถึง
อืม นี่ครับเอ้า หนูเห็นบ่หัวมันออกบ่ได้บาดนี่ หัวมันออกบ่ได้ตัวนี้นี่ นั่น
ปล่อยที่เรามันกินปล่อย
นี่ครับ ไปเบิ่งนกคุณปะ
น้องอาหารนก
คุณ คุณนกอยู่ทางคุณ
ค่ะให้อาหารปลาแท่นี้ด้วยค่ะ
เขาครับอาหาร
ปลาสะพานไปเป็นไก่ค่ะ
ทางคุณเป็นไก่บ่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ย่างไปเมืองนกแล้วก็ที่นี่อีกัวน่ามีหมาอยู่ฝั่งทั้งผุนด้วยค่ะ
โอ้ม้าก็มีบ่ครับ
แม่นค่ะย่างไปเมืองฝั่งทั้งผุนเลยค่ะ
อ๋อครับ
นกจะมีอาหารหนากรงด้วยค่ะ
เขาต้องเขาต้องไปทางนี้อย่างทางเดียวแม่นบ่ครับ
ทางนี้ก็ได้ค่ะอ้อมขึ้นไปพุ่นก็ได้หรือจะไปนกไปหมาไปหยังแล้วก็ย่างอ้อมขึ้นมาหาไก่ก็ได้ค่ะไปได้ทุกทางค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ ครับผม ให้
อาหารนกอยู่หนากรงยิบปอดเลยเนาะค่ะ
ครับ ให้ปลาก่อนลูกให้ปลานี่
ที่ปลาให้ปลา
พี่เขาให้ปลาก่อนพี่
ป่าฮะ
เนี่ยปลา นี่ก็จะเข้าเฟียมมันนี้
กูไม่อยากเข้า
นี่ลูกให้ปลาอย่าไปไกลที่ไหนที่เรา
บ่ต้องให้กูเข้าเด้อเอาถือไว้ให้เพิ่นอุ้ยปลาสีทอง
เว้ย
มาแล้ว
อุ้ยเอาให้ไหมให้ไหม
เอาไป
ให้ไหมปลาสีทองด้วย
ฮู้บ่หมดเท่าใด
ทั้งที่
อะไร
ร้อย สามร้อยค่าเขาคนละร้อย
มาแล้ว
ค่าเขาคนละร้อย
มันกินแล้ว
ฮะ
มันกินแล้ว
โอ้นี่ครับปลาสวย สีทอง
โอ้ ยไปไป
ไปด่านต่อไปครับ
มันบ่เข้าเด้อมันบ่
ไปลูกไป
ไป
ไปครับไป
มีนกด้วย
ไปทาง
พี่เขาทั้งพี่
อาหารนกสิ
ไปเลยครับผู้นำทีมงาน เขาว่าอยู่หน้าอยู่หน้า
คืออย่างอ่ะ
อยู่หน้ากงเขาว่าพี่มันนกอยู่พี่พี่พี่ พี่ลูกพี่
บ้านเหมือนตะกี้ก็เลี้ยงที่บ้านนี่เฒ่าเลย
เฮ้ย
นี่ เอาไปเถอะ
ให้ไก่ตัวนั้น
เนาะ แม่ที่นาโก
นี่
ที่ใส่หลงห้องนก
สวนนกนะครับ
ดูใส่ห้องนก
ห้องนกอยู่หน้ากรงเขาบอกว่าอยู่หน้ากรงลูก อยู่ไสบุนี่ บ่มีมั้ง
ยังไป
โอ้นกมันอยู่หน้ากรงแล้วเขาให้แล้วลูก
หนูมาเบิ่งมันซื่อๆมัน
นี่ครับ
คุณ
สวยดิ
หนูคุณ
เฮ้ยพี่ลูก
เฮ้ย
นี่สีสวยบ่
สวยอ่ะ
นี่ครับ
มันเรียกแม่บน
อืม
ไปแล้วออกไป
บอกว่าพี่ทางพี่เขาว่าทางพี่ก็มีพี่
นี่ไง
ทางนี้ก็มี
ระวังหูมัน
ไปพาย่าง
นี่ครับ
ไป
ลบลบลบครับ ลบครับ
มันก็ย่างออกยากที่ละบ่อยากให้กูเข้าอืม
สวยงามนก เอ้า
น้อย
นี่เดี๋ยวลูกฟังทางนี้นี่นี่นี่ นี่ครับ สัตว์สัตว์ครับ
ออกไป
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 เดินไป
คุณเดี๋ยวมา
ใส่
คุณ
ว้าวไปยัง
น้องขอมองเลย
โอ้เขาทางไหนกับเขา จุดแรกหญ้าอย่างนี้
คุณเด็ก
มาทางพี่ลูกมาทางพี่มาทางพี่ ทางนี้ครับมาทางนี้ ไปส้นมาครับเขาว่าใส่ไก่อยู่ใส่กลูก
พอเราหาเดิน
นี่ นี่ครับเข้าไป
หาให้อีหยังหมอนน่ะแม่เห็นหยังต่อไป
ไป ต่อไปก็สิเมื่อตัว นี่อยากเมื่อบ่แม่นบ่
บ่ให้หยังเลยนะ
ฮะ
บ่หยังเลยนะ
ไปดูม้าครับ ไปเบิ่งม้าเร็วๆ พุ่นมันอยู่พุ่น นี่ครับ โอ้ยังไงเขาให้หยังหั่นน่ะลูกน่ะ โซนม้า โซนม้าครับม้านี่ครับ นี่ครับ มันเป็นหยังเหรอ
หมาของเสียบกัน
เงินของเสือก นี่ครับ มาครับมา
มาเบิ่งตัวพี่นะ โอ๊ยน้องกวาง
ฮะ
น้องกวางกระติกกระโดดใส่หน้าต่าง
ไปนี่ครับไปมันบ่โดดดอก เห็นว่าเขาเข้าไปแล้วนะ นี่ เข้าไปแล้วครับ อ๋อมันไปใส่ครับบัดนี้ อ๋อ ของขา
ไม่ใส่ขอพ่อ
มันของกัน
เดี๋ยวมันไปใส่ล่ะ
นี่ครับ บอลไปใส่ นี่ครับ โซนม้า ไปไปเบิ่งไก่
อีแม่ทาหนูด้วย
นี่ครับ ไม่ได้ไปไหนครับ ไม่ได้ไปไสเลยครับช่วงโควิด มาเบิ่ง เด็กๆมาเบิ่ง แกะครับอยู่ชีฟวิลล์ นี่หยังนี่ล่ะครับ นี่ บรรยากาศครับ สวนหญ้า ไปอาหารไก่ครับต่อไปไป ไปให้ไก่พี่ลูกมาทางพี่มาทางพี่
ใส่
นี่แล้วเขาว่าให้ ทางพี่ไก่นะ
นี่ทางนี้
ไปย่างเขา
ไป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 
เขาบ่มาก็สร้างมาไป
ไปก็ไปย่าง
มาลูกมา
ค่ะแม่
บอกพ่อตัวเช้าถ่ายเนี่ยตัวถ่ายอีหยัง
ไป
ไปเบิ่งไก่ครับสวนหญ้า น่าจะปลูกไว้ให้ม้า นี่ครับนี่ โอ้พุ่นไอ้หนูพุ่นอยู่พุ่น ไก่พันธุ์ตัวละลูก
ไก่ฉันตัวมันเป็นไก่เอกเอกเนาะ
อ๋อไก่เอกเอกไก่หยังซะ
คุณเอก
นั่นเห็นบ่นั่น
คุณควายอยู่พุ่น
โอ้ยควายเขาตัวนั้น
ฮะ
ควายเขา
ควายเขาตองคุณอยากเบิ่ง
อ๋อหนูอยากเบิ่ง
เออมันอยากเบิ่ง
ดีบ่ นั่นเนี่ยไก่
มาเที่ยวอ่ะ
ไก่พันไข่ครับ เขาเขาเขาให้ทั้งอาหารมาทั้งใดบ้านนี่ โซนไก่ครับโซนไก่ ไก่พันไข่ อันนี้ครับ
เขาให้เขาห้างใด
เดี๋ยวทางประตูอยู่ทางพุ่น โอ้
ตะกร้า
ยัง
ตะกร้า ทางนี้
ครับ
ทางพี่
อ๋อมันเข้าได้บ่แล้วไก่ก็สิบ่ออกบ่ล่ะบาดโอ้นี่ก็ให้มองนี้ลูกนี่ เอาเทลงไป
โอ้ย
เทลงไปเทลงไป นี่ให้อาหารไก่แล้วครับ ค่อยถือตะกร้าเขาไปคืนอยู่บ่บ้านนี่ นี่
เดินชมวิวก่อนจังเอาไปคืน
บ่ เดินชมวิวใส่
อยู่แถวแถว สายกับ
นี่ ไก่พันไข่ครับ
เสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ที่โดนชมวิวแล้ว
กลับทางเดิมพี่ลูก
โดนชมวิว
ครับ นี่ เป็นชมวิวนะฮะ น่าจะได้เวลากลับแล้วนะฮะ เรามากันแค่สองฮะ
สาม
สองลูก อีกคนหนึ่งแค่เพื่อนร่วมทาง เรารับมาเจอที่ข้างถนน ใครจะพาลูกพาเต้ามาเที่ยวนะฮะ มาดูได้ครับ
หาหมองเก่า
ฮะ
หาหมองเก่า
ที่เดิม มาที่เดิมจะนอนมิเทียมนี้ ไปครับไปเดิน ข้ามสะพานคลองน้ำ ที่ตกเด้ แกะครับ มาพี่แกะน้อย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ
บุ้ยเป็นน้อยเหรอ
อย่าลืมติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นำด้วยครับ สวัสดีครับ